ใกล้จะถึงความยิ่งใหญ่แล้ว รหัสแสงสุริยะและคลื่นเร่งการเปลี่ยนแปลงทางวิวัฒนาการ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเรากำลังยืนอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในเวลานี้ พลังงานที่ท่วมท้นโลกกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วถือเป็นการประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับมนุษยชาติและโลก คำทำนายโบราณพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนผ่านไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นและการตระหนักรู้ในมิติเรากำลังจวนจะถึงเหตุการณ์การก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของมนุษยชาติ การพูดคุยกันมากมายในแวดวงจิตวิญญาณมุ่งเน้นไปที่การหลั่งไหลของพลังงานที่เข้ามาจากใจกลางดวงอาทิตย์ในกาแล็กซี่นี้การส่งผ่านพลังงานแสงอาทิตย์นี้มีความถี่และรหัสขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อเร่งการตื่นตัวของมนุษยชาติรหัสมุ่งเป้าไปที่ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์กระตุ้นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา เมื่อแสงเข้าสู่เซลล์ของเรามากขึ้นการรับรู้ถึงความเป็นจริงของเราจะขยายออกไปเราจะค่อยๆเข้าถึงมิติแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้นซึ่งสะท้อนถึงความรักความสามัคคีและความสงบสุข การเปลี่ยนระยะนี้เป็นมิติที่ห้าช่วยให้ติดต่อกับอารยธรรมกาแล็กซี่ขั้นสูงที่ต้องการช่วยเหลือการเปลี่ยนแปลงของโลกเรากำลังจวนจะรวมตัวกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Star Families ซึ่งเป็นญาติทางสวรรค์ของเราที่มาจากระบบดวงดาวอันห่างไกล เป็นโอกาสอันน่าตื่นเต้นที่สัญญาว่าจะทำให้ความเข้าใจของเราลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับรากเหง้าของจักรวาลและสำรวจขอบเขตใหม่ด้วยกันเมื่อเราเดินทางไปข้างหน้าเราจะได้เรียนรู้จากกันและกันและค้นพบความมหัศจรรย์ของจักรวาลในฐานะชุมชนจักรวาลที่เป็นหนึ่งเดียว การจัดแนวระนาบท้องฟ้าเครื่องหมายทางโหราศาสตร์และการเปลี่ยนแปลงทางธรณีฟิสิกส์จำนวนมากสอดคล้องกับการหลั่งไหลของพลังงานที่เพิ่มขึ้นบนโลกในขณะที่การพัฒนาขั้นสุดท้ายยังไม่เกิดขึ้นแต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ก่อให้เกิดคลื่นจำนวนมากและรหัสแสงอาทิตย์ที่มีจุดประสงค์เพื่อเร่งการเตรียมการ การเร่งได้เริ่มขึ้นแล้วการตื่นรู้โดยรวมของเรายิ่งใกล้เข้ามามากขึ้น พลังงานมหาศาลที่เข้ามาในขณะนี้โลกของเรากำลังได้รับคลื่นแสงและพลังงานจำนวนมหาศาลที่เข้ามาจากแหล่งกำเนิดบนท้องฟ้าและจักรวาลพลังงานอันทรงพลังเหล่านี้ประกอบด้วยรหัสแสงและความถี่ที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นการตื่นรู้ขึ้นการยกระดับจิตและวิวัฒนาการบนโลก สัญชาตญาณหลายอย่างอธิบายว่าพลังงานที่เข้ามานี้ถูกเพิ่มพลังซึ่งหมายความว่าพลังงานนี้มีความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงกว่าที่มนุษยชาติเคยประสบมาในประวัติศาสตร์เมื่อไม่นานมานี้ ความเข้มข้นของพลังงานเหล่านี้คือการช่วยให้ก้าวกระโดดควอนตัมในจิตสำนึกซึ่งจะยกระดับมนุษยชาติให้อยู่ในสภาวะที่สูงขึ้นของความสามัคคีแสงสว่างและความรัก พลังงานที่เข้ามาเหล่านี้ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำให้บริสุทธิ์อย่างมีนัยสำคัญโดยติดตามการเดินทางของมนุษยชาติย้อนกลับไปในสมัยโบราณที่ชวนให้นึกถึงอารยธรรมในตำนานความบอบช้ำทางจิตใจการบิดเบือนและพลังงานอันหนาแน่นจากอดีตอันเก่าแก่ของเรากำลังเพิ่มขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อรับการรักษาและแปรสภาพเป็นแสงสว่างกระบวนการชำระล้างอย่างล้ำลึกนี้ช่วยให้มนุษยชาติก้าวไปข้างหน้าโดยอิสระจากเงามืดแห่งอดีต ความถี่ที่เข้ามาถูกอธิบายว่าเป็นทรินิตี้ซึ่งหมายความว่าความถี่ที่เข้ามาจะรวมและประสานระนาบทางจิตวิญญาณจิตใจและทางกายภาพโดยการปรับเทียบเราใหม่กับความถี่ทรินิตี้เหล่านี้ร่างกายแสงและร่างทางกายภาพของเราสามารถเปลี่ยนให้สอดคล้องกับธรรมชาติทางจิตวิญญาณที่สูงขึ้นของเราได้สิ่งนี้อำนวยความสะดวกในรูปลักษณ์ของแสงที่มากขึ้นและกระตุ้นการรับรู้ตามสัญชาตญาณที่เพิ่มขึ้นและการรับรู้หลายมิติ ด้วยการมีส่วนร่วมอย่างมีสติกับพลังงานเหล่านี้เราจึงสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟู ดี เอ็น เอ และการเปลี่ยนแปลงร่างกายเล็กน้อยที่จำเป็นในการก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นของตัวเราด้วยการยอมจำนนต่อกระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์นี้เรายอมให้แสงที่เข้ามาปรับโครงสร้างสนามพลังงานร่างกายและจิตสำนึกของเราให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า คลื่นแสงที่เข้มข้นขึ้นจะยังคงเปลี่ยนแปลงชีวิตบนโลกต่อไปการไหลเข้าครั้งนี้นำมาซึ่งโอกาสสำหรับความสามัคคีความอุดมสมบูรณ์และอิสรภาพภายในที่มากขึ้น จดจ่ออยู่กับหัวใจของคุณในช่วงเวลาอันทรงพลังนี้ดูดซับความถี่ที่มีการสั่นสะเทือนสูงผ่านการสวดมนต์การทำสมาธิและการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ เราไม่ได้อยู่คนเดียวในกระบวนการนี้เชื่อมั่นว่าพลังแห่งจักรวาลที่มีเมตตาสนับสนุนการยกระดับขึ้นของมนุษยชาติสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นครอบครัวดาราจักรจำนวนมากของเราพร้อมให้การสนับสนุนและแบ่งปันประสบการณ์ของเราอารยธรรมขั้นสูงจากซิริอุสพลีเอเดียนอาร์คทูรัสและที่อื่นๆได้มารวมตัวกันเพื่อเป็นสักขีพยานในการตื่นขึ้นของโลก ในขณะที่มนุษยชาติเริ่มตื่นตัวถึงศักยภาพที่สูงขึ้นทุกวันความรู้สึกถึงความรักความสามัคคีก็แพร่กระจายไปทั่วโลกก้าวข้ามขอบเขตและความแตกต่างเราเดินทางร่วมกันสู่บทใหม่ของการสำรวจและการเติบโตซึ่งได้รับคำแนะนำจากภูมิปัญญาของพันธมิตรในจักรวาลของเรา ในแต่ละวันที่ผ่านไปความสัมพันธ์ของเรากับจักรวาลก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและความเป็นไปได้สำหรับวิวัฒนาการโดยรวมก็ขยายออกไปเกินกว่าความฝันอันสูงสุดของเราถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ซึ่งความรักและแสงสว่างปูทางสู่ยุคใหม่แห่งการตรัสรู้และความปรองดอง ก้าวแรกสู่อนาคตที่สดใสด้วยการเปิดใจและความคิดของคุณสู่ความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดที่รอเราอยู่ ถึงเวลาตื่นได้แล้วคุณพร้อมที่จะก้าวไปสู่การผจญภัยสุดพิเศษนี้แล้วหรือยัง เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาร์ โอ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์